เขียวเขียวจังเลย แล้วก็กำลังจะ
อ่ะลองสิ
เจริญเติบโต
ผลิตภัณฑ์ทั้ง 5 ขวดนี้ให้กี่คะแนนเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนน
ทั้ง 6.5
ให้ 6.5
สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินน้ำเลิฟโพชั่น
ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้องชอปเปอร์จะมารีวิวน้ำเลิฟโพชั่นทั้ง 5 ขวดนี้ค่ะ นี่นะคะ เราเห็นเขาฮอตฮิตกันมากเลย เราก็อยากให้น้องชอปเปอร์มาลองรีวิวกันนะคะ เขาบอกว่าเด็กไม่โกหกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะมารีวิวทั้ง 5 รสชาตินี้นะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่ะน้องชอปเปอร์ลองสิแตงโมและสับปะรดอ่ะลอง <laughs> ถ้าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะ เอาแบบใจจริงจากใจเอาลองชิม รสชาติแรกก่อน เป็นไง
อร่อย
รสชาติเป็นไง น้ำแตงโมอร่อยใช่ปะ
อร่อยมากครับ
ไหนขอลองชิมได้ไหมเออแตงโมแตงโมชื่นใจชื่นใจรสชาติต่อไป อันนี้ไม่ได้ชิมแล้วนะคะ อันนี้กินจริงนะคะ <laughs> รสชาติต่อไป
สตรอเบอรี่
ใช่รสสตรอเบอรี่นะคะ
สไตบิล่อ
เป็นไง รสชาติ
หวาน
หวาน
หวานออกนิดหน่อย
สองอันนี้น้องว่าไหนอร่อยกว่ากันอะสองคนนี้ อ๋อ ยังอันแรกอยู่ใช่ไหมอ่ะต่อไปรสชาตินี้เลยทุกคนน้ำผึ้งเลมอนนะคะ ลองดิ
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน <laughs> อ่ะลองดิ เป็นไง
เฮ้ย ชอบอันนี้มากกว่า
ชอบนี้มากกว่าเหรอ เพราะว่าน้องชัปเปอร์อาจจะเป็นคนที่แบบชอบรสชาติออกเปรี้ยวๆป่ะไหนแม่ลองชิมไหมเปรี้ยวนิดนึง มีแต่เปรี้ยว รสชาติอร่อยไหมหรือว่า
อร่อย
หวานน้อยเกินไป
รสเปรี้ยวๆสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวๆถ้ากินหวานๆก็อันนี้
อ๋ออ่ะต่อไป
แต่สองอันนี้ไม่รู้
รสต่อไปสีม่วง
สีม่วงองุ่น
อ่ะหยิบออกมา องุ่นเคียวโฮนะคะอ่ะองุ่นเคียวโฮ
องุ่นโตเกียว
ไม่ใช่ <laughs> องุ่นเคียวโฮ
เขียวเขียวจังเลย แล้วก็กำลังจะ
<laughs> อ่ะลองสิ
เจริญเติบโต
อ่ะลอง องุ่นเคียวโฮเป็นไงรสชาติ
ก็หวานๆนะ
หวานหวานแล้วรสชาติเป็นยังไงหนูคิดว่าไงไม่อร่อยหรืออร่อย
อร่อยแต่
อร่อยเหรอ
มันจะเสียฟันนิดนึง
กินมา4 ขวดแล้วหนูยังชอบอันไหนมากที่สุด
อันนี้กับอันนี้ สำหรับ
อันไหนที่หนึ่งอันไหนที่หนึ่ง
น้อง อันนี้
สีเหลืองยังที่หนึ่งอยู่อ่ะ
อันนี้ที่สอง
โอเคน้องชอปเปอร์ยังบอกอร่อยนะอ่ะต่อไปแตงโมจริงๆเลยไม่มีผสมสับปะรดอันแรกคือผสมสับปะรดนะอันนี้เป็นแตงโมนะคะ เป็นไงครับ
จะบอกนะว่า
เป็นไง
เอาชิมอันแรกสิ
อ่ะลองชิมดิ
อันนี้อร่อยกว่า
5 ขวดนี้ให้อันไหนอันดับหนึ่ง อันไหนอันดับหนึ่งอ่ะอันนี้หนึ่งแล้วอันดับสองอันไหน อันสองอ่ะสาม อ่ะสามเป็นอันนี้
เฮ้ยอันนี้สองอันนี้สาม
อันไหนอ่ะหนึ่ง
อันนี้สาม
หนึ่งสองสามอ่ะสี่ล่ะ อันนี้4และอันนี้สุดท้ายเลยเหรออันนี้ที่โหลเลยเหรอ
ห้า
โอ
ไม่รู้อ่ะ
้
น้องไม่ค่อยกินหวาน
เท่าที่แม่แอมชิมนะคะก็จะเป็นรสชาติแบบว่าหวานน้อยเนาะเป็นรสชาติหวานน้อยไม่หวานมากจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบว่าแช่เย็นๆจัดๆกินทีเดียวก็โอเคอยู่แต่สำหรับคนที่ชอบหวานมากก็คือไม่ผ่านเนาะผลิตภัณฑ์ทั้ง5 ขวดนี้ให้กี่คะแนนเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนน
เท่า ให้เหรอ
ใช่
6.5
ให้ 6.5 เกินครึ่งมานิดเดียวเองนะ
7.5
ไม่เอาเอา 6.5 แหละตามใจน้องนะคะน้องแชปเปอร์ให้คะแนน 6.5 นะคะสำหรับน้ำเลิฟโพชั่นค่ะโอเคใครสนใจนะคะอยากทานน้ำเลิฟโพชั่นก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะทุกคนใช่ไหมครับ
นี่ตรงนี้
ใช่แล้วไปละบ๊ายบาย
ตรงนี้ นี่นี่นี่